มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET เป็นสถาบันอุดมศึกษาเชิงยุทธศาสตร์กลุ่มที่ สาม กลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นหรือชุมชนอื่น ในโครงการพลิกโฉมสถาบันอุดมศึกษา ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ยังมีหน้าที่ในการให้บริการประชาชน และพัฒนาระบบให้บริการในด้านต่างๆ มีเขตพื้นที่ความรับผิดชอบได้แก่ จังหวัด KAMPHAENG PHET และจังหวัดตาก มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET ตั้งอยู่ติดถนนเลี่ยงเมือง มีที่จอดรถของผู้มาติดต่อราชการ สำหรับการให้บริการผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุสงฆ์ อาทิ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีป้ายระวังพื้นที่ต่างระดับ และพื้นที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ปุ่มกดลิฟต์สำหรับผู้พิการ เป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถติดต่อขอรับบริการผ่านช่องทางโอเปอเรเตอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ หก ห้า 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 Inbox Facebook เว็บไซต์ และอีเมล มีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการจัดทำป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ ณ บริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการจัดให้ระบบคิว เพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม และเท่าเทียม มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ทุกชิ้น จะทำความสะอาดทุกครั้งหลังให้บริการ และมีป้ายเตือนบริเวณที่เป็นจุดอันตราย มีการจัดสรรพื้นที่ Co-working Space ไว้ให้สำหรับผู้รับบริการ เพื่อสามารถใช้เป็นพื้นที่ทำงาน ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ มีการบริการห้องน้ำสาธารณะ และจัดสรรแยกเพศชายหญิง จัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทุกช่วงเวลา ห้องน้ำผู้พิการ มีพื้นที่กว้างขวาง และมีราวจับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET มีการให้บริการของ ห้า หน่วยงานหลัก ได้แก่ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีงานที่ให้บริการประชาชนและนักศึกษา ได้แก่งานห้องสมุด งานพัฒนาระบบเครือข่ายและการสื่อสาร งานศูนย์คอมพิวเตอร์ งานศูนย์ภาษา สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มีงานที่ให้บริการประชาชนและนักศึกษา ได้แก่งานทะเบียนและประมวลผล งานรับเข้าหลักสูตร และมาตรฐานการศึกษา มีระบบ e-Service สำหรับการให้บริการประชาชนและนักศึกษา สำนักบริการวิชาการและจัดหารายได้ มีงานที่ให้บริการประชาชนได้แก่ งานบริการอาคารและสถานที่ งานบริการวิชาการชุมชน และงานบริการทั่วไป นอกจากนี้ยังมีระบบ e-Service ของสำนักบริการวิชาการและจัดหารายได้ คณะพยาบาลศาสตร์ มีงานที่ให้บริการประชาชนได้แก่ งานบริการศูนย์สุขภาพคลินิกอบอุ่น คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา การเยี่ยมบ้านและตรวจคัดกรองสุขภาพกลุ่มเสี่ยงในชุมชน กองกลางสำนักงานอธิการบดี มีงานที่ให้บริการได้แก่ มีระบบ e-Service สำหรับการให้บริการประชาชนและนักศึกษา สถาบันวิจัยและพัฒนา มีงานที่ให้บริการประชาชนและชุมชน ที่เน้นให้ชุมชนได้รับองค์ความรู้ใหม่ การพัฒนานวัตกรรม โดยได้ดำเนินการจัดทำงานวิจัยร่วมกับชุมชน รางวัลที่ได้รับในระดับชาติและนานาชาติได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET มีระบบสารสนเทศ เพื่อรองรับการให้บริการแก่ประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ระบบ จำแนกออกเป็น ระบบสำหรับนักศึกษา ประชาชน และบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏ KAMPHAENG PHET เรามีความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เป็นคนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ยืนหยัดในการทำงานเพื่อประชาชน พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ควบคู่ไปกับการพัฒนาท้องถิ่น พร้อมยกระดับสู่ความเป็นเลิศ ตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ดั่งปณิธานที่ว่า สร้างสรรค์ภูมิปัญญา มุ่งบริการที่เป็นเลิศ เชิดชูธรรมาภิบาล บริการประชาชนด้วยหัวใจ